ครับตัวนี้พิเศษยังไงเริ่มต้นเลยครับมีปากกานะครับปากกานี้เป็นปากกา frame เหล็กตัว7นิ้วนะครับได้ความบึกบึนนะครับเป็นแผงเลยนะครับ ไล่เรียงมาตรงนี้เป็นไม้อัดเบิร์ดทั้งหมดนะครับทั้งหมดนี้เป็นไม้อัดเบิร์ดไม้อัดเบิร์ดคือมันมี layer หรือว่าความแข็งที่มากขึ้นนะครับ เขา say ว่าตัวกาวของเขาดีมากนะครับสำหรับตัวนี้กาวแข็งนะครับแล้วก็มีเนี่ยครับลิ้นชักให้ไปอีก2ใบนะครับใช้รางลิ้นชักที่เป็นระบบลูกปืน3ตอนหรือเรียกว่าเราก็2ตอนเนี่ยนะครับเนี่ยฮะ ทั้ง2กล่องเลยนะครับประกอบไปให้เลยท่านไม่ต้องประกอบเพียงแต่ใส่ตัวมือจับนะครับตรงนี้ไล่เรียงมาเรื่อยๆตรงนี้มีฐานรองให้เรียบร้อยนะครับหนักแน่นนะครับมั่นคงไล่เรียงมาตัวนี้ถ้าเอาตัวท็อปนะครับมีถาดตัดหรือว่า cross cut ให้ซึ่งเป็นลักษณะสไตล์เหมือนฝรั่งเลยครับตรงนี้ล็อกได้ครับบิด ท่านแล้วแต่ท่านต้องการเลยหรือว่าเป็นตัวเริ่มต้นก็มีตัวรับไม้นะครับด้านหน้า เสร็จแล้วด้านนี้ไล่เรียงมามีตัว ติดเราเตอร์ได้มีรั้วจะรั้วพิเศษหรือรั้วธรรมดาได้หมดนะครับไล่เรียงลงมาตรงนี้นะครับปรับถ้าท่านจะเอาชั้นหรือว่าไม่เอาชั้นได้ครับเนี่ย ใส่เข้าไปใหม่ได้นะครับหรือท่านจะไปตีชั้นใหม่เพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยฮะผมทำไว้ให้หมดแล้วคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นที่น่าสนใจครับไม่ลืมนะครับก็คือตัวนี้ครับ ผมทำเหมือนฝรั่งเขาทำก็คือตัวรั้วนะครับสามารถ ใช้ออกมาเต็มแล้วผมก็ทำตรงนี้เว้าให้เข้ากับตัวงานเลยจะไม่มีช่องเลยนะครับ ครับตัวเลื่อยเป็น DEWALT DWE 7492 นะครับตัวนี้นี่ใบที่เขาให้มาก็โอเคนะครับของเขาเลยนะครับตัวนี้ 10 นิ้วครับผมตัวนี้เสร็จแล้วรั้วเลื่อนได้นะครับตามที่เขา เต็มหน้าเลยเดี๋ยวไปดูตัวพิเศษอีกครับ สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้มาแล้วนะครับสำหรับเจ้าโต๊ะเลื่อย DEWALT นะครับรุ่นนี้นะครับซึ่งเป็นรุ่น DWE 7492 นะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ผมอยากจะทำชุดต่อเสริมมานานแล้วแต่ว่าจริงๆทำมานานแล้วมีลูกค้าอุดหนุนไปท่านหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปนี้ก็เลยเอามาทำกันมีเอามาแค่5ชุดนะครับเริ่มต้นคิดว่าท่านจะน่าจะชื่นชอบทั้งหมดนี้ใช้ไม้อัดเบิร์ดทำนะครับแล้วก็ทำสไตล์แบบยุโรปที่เขาทำกันเดี๋ยวไปดูแล้วครับราคาน่าจะจับต้องได้ครับมีลิ้นชักมีอะไรให้เนี่ยในนี้ คิดว่าท่านจะชื่นชอบนะครับสำหรับงานชุดนี้เป็นชุดที่เราตั้งใจทำมานะครับรวมส่งให้ด้วยนะครับสำหรับราคาในวันนี้เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันเลยครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับเริ่มต้นเนี่ยนะครับผมก็จะให้ชิ้นส่วนไปนะครับท่านก็ไปประกอบเอานะครับตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยผมจะทำเป็นกล่องกล่องแล้วก็เป็น part ไปแต่ถ้ามาหน้าร้านผมประกอบให้เลยเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆกันครับว่า ชิ้นส่วนทั้งหมดมีอะไรบ้างแล้วท่านจะเรียก ไล่เรียงประกอบยังไงแต่ว่านะครับผมอาจจะมีคลิปสั้นๆสำหรับท่านที่อุดหนุนไปแต่ตัวนี้ทำมาไม่เยอะนะครับ5ชุดเท่านั้นเองนะครับมีผู้คนทางบ้านอุดหนุนไปแล้วชุดหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาทำคลิปกันเดี๋ยวให้กล้องเข้าไปดูใกล้ๆครับว่ามี part อะไรบ้างครับ ครับ part แรกที่ผมส่งไปนะครับถ้าส่งไปผมจะส่งตู้นี้ไปเลยนะครับเป็นตู้ตรงนี้เป็นลิ้นชักนะครับเป็นลูกปืนรางลูกปืน2ตอนหรือเรียก3ตอนเนี่ยแหละครับให้ไป2ลิ้นชักนะครับประกอบไปให้เลยนะครับในนี้แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ตัวมือจับนะครับเดี๋ยวผมจะยึดให้ท่านดูอีกทีนะครับแต่ว่าผมจะเจาะรูเล็กๆไปให้ท่านท่านก็ยิงเกลียวปล่อยเข้าไปเลยนะครับ ให้อันนี้เป็นสแตนเลสนะครับ2อันแล้วก็ผมใช้เป็นเฟรมนี้ไปนะครับเสร็จแล้วท่านก็ประกอบไล่เรียงมาอย่างนี้นะครับ ก็มีแผ่นตรงนี้นะครับแล้วก็แผ่นล่างนะครับประกอบต่อกันมาแล้วตรงนี้ผมก็จะให้เป็นกล่องไปเช่นกันนะครับตรงนี้เป็นตู้เราเตอร์นะครับ อันนี้เป็นไม้อัดเบิร์ดทั้งหมดนะครับไม้อัดเบิร์ด เสร็จแล้วด้านล่างเนี่ยนะครับ ผมจะมีเฟรมไม้อีก2ตัวแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะหงายให้ดูนะครับเฟรมไม้ยึดกับพื้นตู้เพื่อที่จะยึด3แผ่นนี้เข้าด้วยกันนะครับส่วนด้านหน้าตัวนี้ผมจะทำเฟรมตัวนี้ไปท่านก็ยึดเข้าไปครับให้น็อตไปด้วยครับ2ตัว100น็อตเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวรับไม้บากไว้ให้ด้วยเผื่อถาตัดหรือว่า cross cut วิ่งจะได้ผ่านไปได้นะครับนี้ไปดูใต้ล่างนิดนึงเดี๋ยวผมพลิกให้ดูนะครับ ใต้ล่างนะครับเราจะยึดเฟรมทั้ง3แผ่น3ช่วงเข้าด้วยกันนะครับเพราะเวลาผมส่งเป็น part มันก็จะมีไม้เฟรมตรงนี้นะครับ2ท่อนแล้วก็มีเกลียวปล่อยยึดเข้าด้านล่างนะครับสิ่งที่ท่านมีก็คือยึดเกลียวปล่อยหรือว่าอุปกรณ์สำหรับยึดนะครับเสร็จแล้วด้านล่างผมจะให้ ฐานวางไปให้1 2 3ช่วงนะครับหัวกลางท้ายเพราะว่าถ้าวาง2ช่วงเดี๋ยวกลางจะตกท้องช้างนะครับเป็นอย่างนี้ถ้าท่านจะไปใส่ล้อเกาะด้านข้างที่ผมมีอยู่ก็ใส่ได้นะครับถ้าอยากจะเลื่อนอย่างนี้ผมตัวนี้ก็คือตัวดามให้เฟรมทั้งหมดเนี่ยเป็นแผงเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมกลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนนะครับ ครับพอยึดมือจับเสร็จนะครับเนี่ยก็ดึงออกมาเลยเนี่ยฮะผมจะทำเป็นลูกปืน2ตอนแบบนี้เลยนะครับนะฮะลูกปืน2ตอนคือดึงออกมาสุดจะได้สุดลิ้นชักเลยคือมันจะมีการจริงๆก็เรียก3ตอนนะครับตรงนี้ดึงออกมาได้นะครับเนี่ยฮะ ก็ลื่นดีนะครับตรงนี้ ลูกปืนตรงนี้ครับหลังลิ้นชักใหญ่ครับมาเก็บของได้ตรงนี้ก็เพื่อ วางอเนกประสงค์ได้อีกเป็นชั้นโปร่งๆเอาละครับตัวนี้ก็ได้มาครบแล้ว นี่ก็ถึงขั้นตอนการประกอบแล้วประกอบที่จะติดตั้งโต๊ะแล้วนะครับ นะครับเราก็ยกมาวางได้เลยนะครับเพราะผมจะทำพอดีเลยนะครับตรงนี้ ปึ๊บเข้าไปเอาละครับพอดีแล้วนะครับ ครับหน้าโต๊ะนี้ชิดซ้ายไปเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับให้เสมอขอบพอดีนะครับตรงนี้ผมทำพอดีก็คือเขาจะ56เซนติเมตรนะครับตรงนี้ ครับผมต้องการให้รั้วซอยของเขาใช้ได้เนี่ยดึงออกมาได้ดึงเพราะว่าของเขาดึงทีนี้ตรงนี้ที่ผมต้องทำโบแล้วก็ปิดทีหลังเพราะว่า ตรงนี้ครับเขาจะพอดีนะครับเดี๋ยวผมดึงออกมานิดนึงนะฮะเขาจะพอดีเพราะว่าตรงนี้จะติดมือจับนะครับถ้าเกิดเราใส่ไปแล้วจะใส่ไม่ได้เพราะผมต้องการให้ฟิตพอดีเลยนะครับมันจะได้ดูแบบสวยๆนะครับ ครับชุดนี้ก็จะเป็นแผ่นบนนะครับเป็นไม้อัดเบิร์ดเช่นกันนะครับหนา20มิลนะครับ ตรงนี้ถ้าท่านมีปากกาเอาปากกาด้วยผมจะติดปากกาตรงนี้ไปให้ท่านเลยนะครับตรงนี้เป็นปากกาเหล็กเฟรมเหล็กเลยนะครับตัว7นิ้วแต่ถ้าท่านไม่เอาเราก็แบงค์ไว้ไม่ต้องใส่ไปนะครับอ่ะใส่เข้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับทุกอย่างมันจะพอดีพอดีนะครับเนี่ยฮะ ผมก็จะทำออกแบบให้ทีมงานทำพอดีก็คือสไตล์เมืองนอกเขาก็จะทำประมาณนี้นะครับใช้ไม้อัดเบิร์ดทำนะครับ ครับทีนี้ก็เป็นโต๊ะแล้วนะครับเซตแรกนะครับที่เราจำหน่ายก็คือโต๊ะอย่างเดียว 13,000 13,000 มีอะไรบ้างเดี๋ยวกล้องเข้ามาเลยครับ 13,000 นี่ โต๊ะนะครับ สภาพเมื่อกี้นี้ ไม้ถาดตัด cross cut ที่เป็นไม้อัดเบิร์ด10 มิลนะครับตัวนี้ก็ให้ไปเลยนะครับท่านจะได้ใช้กับโต๊ะตัวนี้ได้เลยเนี่ยครับเพราะนั้นท่านก็ตัดนะครับผมก็รองรับไว้ให้แล้วตัวนั้นตัวรับไม้ นะครับตัดตัวนี้ข้อดีอย่างที่ผมบอกครับเลื่อนออกไปได้เลยซอยไม้ได้เพราะเราคล่อมแล้วนะครับตรงนี้เราจะใช้รูปแบบใดแล้วแต่เราเลยนะครับชนตรงนี้นะครับเนี่ยฮะเลื่อนออกไปได้สุดเลย คราวนี้เต็มแล้วไม่เป็นหลุมแล้วนะครับเลื่อนไม้ได้เลยอ่ะ แล้วตรงไหนอีกตรงนี้ให้ถาดตัดไปด้านนี้นะครับติด เราเตอร์ trimmer ได้นะครับแล้วก็ผมก็ให้รั้วแต่เป็นรั้วแบบธรรมดาไปนะอันนี้เป็นตัวแรกนะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ครับถ้าจะอุดหนุนโต๊ะอย่างเดียว 13,000 นะครับแต่ถ้าจะเอาเลื่อยด้วยนะครับรุ่น DEWALT DWE 7492 รุ่นนี้นะครับที่ขยายได้อย่างที่ผมบอกผมทำรองรับออกมาเนี่ยทั้งหมดก็จะเป็น 29,350 รวมส่งเนี่ยได้ทั้งเซตนี้ไปเลยนะครับได้ ลิ้นชักไปได้2อันอย่างเงี้ยได้ครบแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ฐานรองนะครับแต่ถ้าอยากจะได้ฟังก์ชันที่ดูเหนือขึ้นไปอีกก็คือ ใส่ปากกาอันนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับถ้าใส่ปากกาเข้าไปผมก็จะเจาะรูอะไรไปให้เลยนะครับเดี๋ยวใส่ปากกาเพราะตัวนี้ยึดไว้ให้นะครับ เนี่ยครับจะได้ปากกาเหล็ก เป็นเฟรมแผงเหล็กแบบนี้ฮะตัวนี้รุ่น7นิ้วงานดีนะครับตัวนี้สวยด้วยนะครับ ก็ท่านก็จะได้เอาไปยึดเป็นโต๊ะ workbench 1ตัวเนี่ยแหละครับได้โต๊ะ สำหรับเอาไว้ บีบจับอุปกรณ์หรือว่างานของท่านนะครับตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ ทำงานอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ work นี้ทำงาน work นี้โต๊ะเลื่อยนะครับมีถาดตัด work นี้เราเตอร์นะครับเราเตอร์ตรงนี้แผ่นตรงนี้ผมก็ยังเผื่อติดตรงนี้นะครับ ดึงออกมาได้นะครับตรงนี้ผมทำให้เป็นสล็อต ตั้งใจทำนะครับเนี่ย ดึงออกได้ถ้าสมมุติชิ้นงานของท่านใหญ่แต่ท่านอยากจะใส่เป็นช่องหรือว่าเก็บชิ้นงานก็เสียบเข้าไปครับ อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ทำไว้ให้นะครับเสียบแบบตึงๆมือนิดนึงเนี่ยเป็นช่องเผื่อถ้าอยากจะใส่อะไรเพิ่มตรงนี้ติดเราเตอร์ trimmer นะครับตรงนี้ ครับพอเพิ่มปากกาเข้ามาแล้วสภาพนี้เลยถ้าเป็นโต๊ะอย่างเดียวก็ 14,500 รวมส่งนะครับเนี่ยฮะมีอย่างที่บอกเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างมีปากกาขึ้นมาตัวนี้เป็นเฟรมแผงเหล็ก7นิ้วนะครับพื้นโต๊ะมีถาดตัดมีตัวรับมีชุดเราเตอร์ แต่ว่าตัวรั้วยังเป็นรุ่นตัวเก่า ตัวเริ่มต้นนะครับ เพจถาดตัดตัวเริ่มต้น 14,500 รวมส่งแต่ถ้า อุดหนุนทั้งโต๊ะเลื่อยเลยนะครับก็จะราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 30,000 กับ 850อยู่ 30,000 ยังไม่ถึง 1,000 30,000 กับ 850 สภาพเนี้ยนะครับก็ลองดูนะครับรวมส่งด้วยเดี๋ยวมาหน้าร้านจะให้ผมประกอบให้ก็ ยินดีนะครับแต่ว่าขอเวลาผมนิดนึงนะครับเพราะว่างานพวกนี้มันใช้รายละเอียดเยอะนะครับ ครับแต่ถ้าชอบความสมบูรณ์แบบที่สุดเลยก็ราคาจะเป็น 16,700 หมายถึงรวมโต๊ะนะครับ ที่เปลี่ยนก็จะมีถาดตัดนะครับถาดตัดจากเดิมทีที่จะเป็นรุ่น 10 มิลตรงนี้ความหนานะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปรับองศา รุ่นเริ่มต้นนะครับแต่ผมจะให้เป็นรุ่นนี้เลยครับ ตัวนี้เลยนะครับนี่ฮะ จะเหมือนฝรั่งเขาทำเลยตรงนี้จะสามารถใส่ตัวล็อกได้นะครับตรงนี้ ตัวนี้นะครับตัวล็อก เนี่ยฮะสามารถบีบไม้ได้แต่ เปิดเริ่มต้นก็กรีดกลางมาเลยนะครับถ้าท่านมาหน้าร้านเดี๋ยวผมกรีดไปให้เลยนะครับก็ตัวนี้ล็อกได้ด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เหมือนฝรั่งเลยหนา 20 มิลนะครับ ล็อกแต่ถ้าท่านไม่ใช้ดึงออกได้ครับเนี่ยทีมงานผมทำดึงออกได้ ถ้าจะใช้ใส่เข้าไปก็ได้ นะฮะตัวนี้มันจะเป็นสล็อตนะครับก็บีบองศาได้ตามต้องการนะครับตรงนี้ตัวด้านล่างนะครับตรงนี้ผมทำเป็นอลูมิเนียมด้วยนะครับสำหรับไส้วันนี้แต่ไม่ได้เอามานะครับ ถัดมารั้วจากตัว เดิมนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นนี้เลยครับรั้วก็จะทำดีขึ้นมานะครับแล้วก็ผมก็จะตีร่องตรงนี้ให้อยู่แล้วนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับตรงนี้ อันนี้งานก็จะสวยขึ้นมานะครับเนี่ยฮะ แล้วก็มีหัวกะโหลกนี้ด้วยนะครับตัวรั้วก็ขยับได้เช่นกันครับขยับเข้าขยับออกขยับเดินหน้าถอยหลังนะครับ ครับอย่างที่บอกนะครับถ้าต้องการโต๊ะที่ ตัวท็อปสุดถ้าเป็นโต๊ะเปล่านะครับ 16,700 นะครับโต๊ะเปล่าเลยแต่ถ้ารวมเลื่อยด้วยนะครับก็จะเหลือ 33,000 ถ้วนรวมส่งนะครับมาหน้าร้านทั้งหมดนี้ผมลดราคาเป็นค่าขนส่งให้นะครับแล้วถ้าท่านอยากให้เราประกอบให้เราทำให้แล้วล่ะเพียงแต่ว่าขาดการประกอบก็ประกอบสักประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับก็จะ set up ให้ท่านแบบนี้เลยนะครับ ครับทั้งหมดเนี่ยผมลองฐานแล้วนะครับก็จะสูงประมาณ87เซนก็ไซส์ออกไปทาง ยุโรปนิดๆนะครับแต่เอเชียก็ได้อยู่นะครับเพราะว่าความสูงก็อยู่อย่างผมนี่ก็อยู่ระดับ เอวนะครับก็กำลังได้อยู่ทีนี้ถ้าท่านอยากจะ เกิดการเลื่อนเคลื่อนย้ายนะฮะนี่ฮะผมมีล้อตัวนี้ชุด 1,800 มี4ล้อนะครับผมก็เลยไม่ได้แกะออกมา แต่เคยทำคลิปไหมฮะมันจะแปะอยู่ข้างๆเลยครับแปะแล้วเพียงแต่เราเหยียบนะครับนี่ฮะเหยียบวันนั้นผมทำคลิปแล้วตัวเนี้ยเหยียบมามันจะกระดกแล้วเราก็ลากไปพอไปถึงปุ๊บเราก็งัดขึ้นมามันก็จะนั่งลงไปใหม่นะครับก็จะนั่งลงบนฐานไม้ที่ผมทำไว้แต่ถ้าจะเคลื่อนย้ายแล้วเหยียบได้นะครับถ้าท่านจะอุดหนุนตัวนี้อันนี้ผมจำหน่ายแยกไปนะครับเพราะไม่อยากให้ราคามันดูสูงขึ้นไปอีกแต่ท่านพอใจราคานี้บวกอีกล้อชุดล้อ 1,800 ก็ได้เลยนะครับ ครับทีนี้เรามาดูขนาดโดยรวมโดยประมาณนะครับใช้สเปซเท่าไหร่ตัวนี้ครับ ตกเมตร 7เกือบเมตร80นะครับรวมปากกาเนี่ยฮะรวมปากกาด้วยก็เมตร75นะครับตัวนี้เมตร75ความกว้างนะครับปกติตรงนี้นะครับผมต้องการคล่อมตัวนี้เพราะเราต้องการรั้วดึงตรงนี้ก็อยู่ประมาณ60เซนนะครับหย่อนนิดหน่อยแต่ว่าถ้ารวมหน้าไปด้วยเลยนะครับตรงนี้ก็อยู่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ กว้างยาวเสร็จแล้วความสูงอย่างที่เกินไปนะครับความสูงจะอยู่ที่87เซน86เซน87เซนโดยประมาณนะครับก็อยู่ประมาณเอวนะครับอยู่ประมาณเอวเราก็ทำงานได้แล้วนะครับตรงนี้ค่อนข้างอย่างที่ผมบอก ตามสเปซนี้เลยตามรูปลักษณ์นี้เลยนะครับทั้งหมดนี้ใช้ไม้อัดเบิร์ดทั้งหมดนะครับไม้อัดเบิร์ดจะมี layer หรือว่าจำนวนชั้นที่มากกว่าปกตินะครับและกาวชนิดกาวที่ใช้เนี่ยเขา เคลมว่าของเขา โดนน้ำโดนอะไรได้สบายนะครับ ครับผมถ้าชื่นชอบก็มาอุดหนุนที่เรา thaicarpenter.com เว็บไซต์ที่ทำให้งานไม้เป็นเรื่องง่ายนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม